ยังเหลืออีก ไม่กี่วันแล้ว 4-5 วันก็ออกพรรษาเป็นวันมหาปวารณา ของ ภิกษุเรา ตามพระบัญญัติในพระบรมราชา บัญญัติมัน ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติมาเป็นพระวินัยไว้ ทุกวันพระ15 ค่ำ พระเรา ลงอุโบสถทั้งนั้นแหละ ลงอุโบสถก็คือฟังศีลของพระ227 ข้อ ฟังก็เพื่อตรวจตาดูว่า ตัวเราเองยังผิดพลาดด่างพร้อย ไม่สมบูรณ์อยู่ในข้อใดบ้าง คือท่านให้ทบทวนดูมีพระองค์หนึ่งก็สาธยายไป ในพระวินัย227 ข้อ ข้อที่1ว่ายังไง2 3ว่าไง4 5ว่ายังไงอะไรต่ออะไรว่าไป ภิกษุทั้งหลายที่ฟังอยู่ก็ทบทวนตรวจตาดู ว่าที่15 วัน ที่ผ่านมาเนี่ยเราปฏิบัติมาเนี่ย มีข้อใดที่เรายังขาดตกบกพร่อง หรือประมาท หรือ พลาดพลั้งพลั้งเผลอไปอะไรต่ออะไรต่างๆเราก็ตรวจตาดู เพื่อเราจะได้ระมัดระวัง แก้ไขหรือทำให้ปรับปรุงให้มันดีขึ้น ส่วนเราตรวจตาดูเห็นชัดเจนว่าข้อใดที่เราบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่แล้ว เราก็จะรักษา ความผุดผ่องความบริสุทธิ์นั้นให้มั่นคงตลอดไป นี่แหละคือการลงอุโบสถ หรือลงพระปาฏิโมกข์ของพระเรา ส่วนในวัน15 ค่ำออกพรรษา เป็นวันเดียวใน1 ปีที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติอนุญาตไม่ต้องลงอุโบสถ ไม่ต้องลงพระปาฏิโมกข์ ในปีหนึ่งท่านยกเว้นให้วันเดียว คือวันออกพรรษา แต่วันออกพรรษานั้นก็เป็นวันมหาปวารณา คือการใช้การปวารณาต่อกัน คำว่าปวารณาต่อกันก็คือยอมรับบอกหมู่บอกเพื่อน ที่ได้อยู่ร่วมกันน่ะนะ เพราะการได้ที่ได้อยู่รวมกันน่ะนะการประพฤติปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของเราเองผู้ประพฤติปฏิบัติเราอาจจะไม่ทราบไม่รู้ไม่เห็น ในความผิดพลาดพลั้งเผลอ หรือย่อยหย่อน ของตนเอง แต่หมู่เพื่อนอาจจะเห็น ก็เหมือนหน้าตาของเราเนี่ยมันเลอะขี้ฝุ่นเลอะอะไรต่ออะไร เราอาจไม่เห็นแต่หมู่เพื่อนเขาเห็น คนอื่นเขาเห็น เพราะฉะนั้นวันมหาปวารณาก็คือการอนุญาตบอกกล่าวกัน อนุญาต ให้หมู่เพื่อนที่เห็นความบกพร่องของเรา ให้บอกกล่าวตักเตือนเราด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดี เนี่ยคือการเพื่อเราจะได้ระมัดระวังสำรวมปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไป อันนี้คือปวารณา ที่ให้สามารถบอกกล่าวตักเตือนกันได้ เพราะถ้าไม่ได้ปวารณากันเนี่ย ไม่ได้ถือนิสัยอยู่ในนิสัย แล้วเนี่ย ท่านก็ไม่ให้ไปว่ากล่าวตักเตือนเพราะอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันไปได้ เพราะนั้นนี่ก็อีกไม่กี่วัน พวกคณะ อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมก็ควรที่จะ โอปนยิโกตรวจตาดู ตรวจตาดูตัวของเราเองเอาเรารักษาเราปริญญาณตัวของเราเองเรารักษาศีลห้าหรือศีลแปด เราก็ย้อนมาตรวจตาดูตามองค์ของศีล ว่าเราผิดพลาดพลั้งเผลอย่อหย่อนในจุดไหนบ้าง เมื่อเราเข้ามาตรวจตาดูตัวของเราเองดูพฤติกรรมดูการประพฤติปฏิบัติที่ผ่านมาของเราเองเราก็เห็นความบกพร่องของเราเราก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นไป ส่วนเมื่อเราตรวจตาดูเห็นว่ามันสมบูรณ์ดีอยู่แล้วเคร่งครัดมั่นคง อยู่ ในศีลดีแล้วเราก็จะรักษาศีลนั้นให้แน่นหนามั่นคงต่อไป เพราะศีลนี่แหละที่จะ นำความสุขมาสู่เราได้อย่างแท้จริง ท้ายของศีลท่านจึงกล่าวไว้ว่าสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ บุคคลที่เข้าถึงสุคติก็มีความสุขได้อย่างสมบูรณ์ก็ด้วยอำนาจแห่งศีล แม้โภคทรัพย์สมบัติ จะเกิดขึ้นสมบูรณ์ขึ้นในเราก็ด้วยอำนาจแห่งศีลอีกเช่นกัน แม้พระนิพพานก็ยังมีศีลเป็นเส้นทางดำเนินไปสู่พระนิพพานนะ ตัสมาสีรังวิโสทเย ท่านทั้งหลายพึงเป็นบุคคลผู้มีศีลเถิด นี่ท่านกล่าวไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นตลอดพรรษาที่พวกเราได้อธิษฐานเข้าพรรษาเราตั้งจิตเจตนาว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรรักษาศีลอย่างไร ภาวนาสวดมนต์ไหว้พระอย่างไร ทำคุณงามความดีอย่างไร เราก็ย้อนกลับมาเต่าตาดูว่ามันสมบูรณ์ไหม มันขาดตกบกพร่องไหม ถ้าเมื่อเราเห็นว่ามันยังขาดตกบกพร่องอยู่ จากนี้ไปเราจะเคร่งครัดขึ้น เราจะระมัดระวังสำรวม รักษาให้หนักแน่นมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป จะไม่ยอมไม่ย่อหย่อนเหมือนกับที่ผ่านมา นี่เมื่อพวกเราได้ตรวจตาดูตัวของเราเองอย่างนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอแล้ว ความเจริญในธรรมก็ย่อมเกิดขึ้นมาในพวกเรา เมื่อธรรมะเจริญขึ้นมาในบุคคลผู้ใดแล้วล้วนแต่นำสุขมาสู่ บุคคลผู้นั้นทั้งนั้นแหละ ท่านจะเรียกว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตนใช่ไหม เพราะสุขมันอยู่ที่จิตนี่แหละ จิตเป็นผู้นำเข้ามาทุกข์กับจิตเป็นผู้นำเข้ามา ทุกข์ก็เพราะ จิตไม่ได้รับการอบรมจิตไม่มีธรรมะเป็นเครื่องขัดเกลามันก็มีแต่ไฟฟ้าเอากองทุกข์มา เพราะทุกข์ทั้งหลายของสัตว์โลกนั้นแหละเป็นอาหารหล่อเลี้ยงกิเลสได้อย่างวิเศษที่สุด กิเลสจะมีกำลังวังชาขบกัดเราหนักยิ่งขึ้นไปก็เพราะเรามีความทุกข์ไปป้อนเขาไปบำรุงบำเรอกิเลสเขา กิเลสก็ยิ่งมีกำลังที่ขบกัดเราหนักขึ้นหนักขึ้นไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไม่ปรารถนาเราไม่ต้องการ เมื่อเราไม่ปรารถนาเราไม่ต้องการเราก็ควรที่จะ รีบเร่งอบรมจิตอบรมใจของเราเองขัดเกลาจิตใจของเราเอง เมื่อเรา หนักแน่นมั่นคงอยู่ในข้อปฏิบัติดังที่กล่าวมาแล้วจะเข้าพรรษาหรือนอกพรรษาก็มีคุณค่าสำหรับพวกเราทุกคนนั่นแหละ ล้วนแต่นำความสุขมาสู่เราได้ไม่ใช่เพียงแค่เข้าพรรษาหรือเพียงแค่ออกพรรษา อันนั้นเข้าพรรษาออกพรรษาก็สมมุติ อันหนึ่งให้พวกเราตื่นตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นพวกเรา ชาวพุทธทุกท่านทุกคนก็ไม่ควรที่งอมืองอเท้า รีบเร่ง ขวนขวายในการแสวงหาธรรมในการประพฤติปฏิบัติ อบรมจิตอบรมใจของเราเองเพื่อให้ชีวิตของเรามีคุณค่าที่มีความสุขตลอดไป จึงให้พากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ